สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม เทคนิคนะครับ มาแชร์เทคนิคในการเทรด Binary Option นะครับ ก็เปิดบัญชี demo เทรดมาประมาณ สามสี่ เดือน แล้วก็มาเปิดบัญชีจริง ครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับก็หาชมกันได้นะครับโค้ชโดมนะครับ ต้นตำรับ Reaction Pattern นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อาจารย์ อย่างเช่นถ้าใครชอบความสนุกสนานก็โปรแบรี่นะครับโปรแบรี่นี่มันจริง ๆ นะครับ เทรดได้มันมาก แล้วก็ใครที่ชอบแนวหวานๆก็ต่อแต้วชอบเทรดนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบแนววิชาการแล้วก็ basic ปึกๆเลยก็อาจารย์บอยนะครับ อาจารย์บอย นะครับเปิดเข้าไปใน YouTube ก็จะเห็นนะครับ ใครที่ชอบแนว indicator เครื่องไม้เครื่องมือก็ คุณอาร์ตนะครับในช่องของแนวเนียบๆนะครับใน YouTube แล้วก็มีคนที่สอนดีๆ แล้วก็สอนที่เข้าใจมากๆ สี่สองศูนย์ เทรดเพื่อชีวิตนะครับ ท่านนี้ก็สอนดีผมก็ผมก็ดูทุกอาจารย์แล้วครับ ดูแล้วก็มา นำมาทดสอบนะครับ พอได้ win rate สูงๆนะครับ ในการเทรดในบัญชี demo เนี่ยก็ลองเอามานะครับเทรด จริงๆนะครับ สิ่งสำคัญนะครับของการเทรด Binary Option ก็คือ การรอคอยนะครับ รอให้ได้ครับ รอให้กราฟนะครับเข้ามาให้ได้รูปแบบตาม pattern ที่เรา ฝึกฝนมานะครับ ความหัวร้อนนะครับ ความหัวร้อนหลาย ทุกคนนะครับที่หลุดออกจากตลาดไปก็คือ เพราะนี่ครับสาเหตุเกิดจากการหัวร้อน หัวร้อนเกิดได้หลาย ๆ สาเหตุนะครับ หัวร้อนทำให้เราเข้าออเดอร์โดยขาดสติสัมปชัญญะนะฮะ ก็ ม้วนเสื่อนะครับ ล้างพอร์ตกันไปเป็นแถว เพราะความหัวร้อนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในตลาดได้ก็คือคนที่สามารถที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะครับ มีการตั้งกฎในการเทรดของตัวเองนะครับ สำหรับผมนะครับเทรดห้าไม้นะครับห้าออเดอร์นะครับวันวันละห้าออเดอร์แพ้ สอง เลิกแพ้สองไม้ติดเลิก ชนะสองไม้ติดก็เลิกนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในกราฟ ดูกราฟนานๆนะครับ เราก็จะเกิดอาการเมากราฟนะครับ แล้วก็เกิดอาการหัวร้อนอยากเข้านะครับ พอเราเราเฝ้ากราฟไปเนี่ยครับกราฟไม่ไม่เข้ารูปแบบสักทีนะครับ บางทีพอเราหัวร้อนเนี่ยแค่ดูคล้ายๆ เหมือนจะเข้ารูปแบบแต่เราลืมดูนะครับ แนวขวางแนวต้าน แนวอะไรต่างๆนะให้ละเอียดนะครับ เราเข้าออเดอร์ไป เราก็จะแพ้ได้ ในพริบตานะครับอืมอันนี้ต้องระวังกันด้วย